รายงานผลการดำเนินการตามข้อเสนอแนะจากการตรวจประเมินความพร้อม เพื่อพัฒนาเป็นหน่วยงานต้นแบบ Smart Office สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร สำนักงานสรรพากรพื้นที่มุกดาหาร กรมสรรพากร ตามที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี Government Easy Contact Center ศูนย์ราชการสะดวกระดับพื้นฐานประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น กรมสรรพากรโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ได้เข้าดำเนินการสังเกตการณ์และตรวจประเมินความพร้อมของหน่วยงานในสังกัด สำนักงานสรรพากรภาค สิบ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาให้เป็นหน่วยงานต้นแบบ Smart Office ของกรมสรรพากรต่อไป จากการตรวจประเมินความพร้อมของหน่วยงานดังกล่าว คณะผู้ตรวจประเมินได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ด้านระบบการให้บริการประชาชน ควรจัดทำระบบบัตรคิวแบบ คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้มารับบริการสามารถสแกนรับบัตรคิวได้ด้วยตนเอง และนั่งรอที่จุดพักคอยอย่างสะดวก พร้อมทั้งควรมีการติดตั้ง คิว อาร์ Code ณ จุดพักคอย เพื่อให้สามารถตรวจสอบสถานะการรับบริการได้อย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการอำนวยความสะดวกในการให้บริการ ควรจัดให้มีจอแสดงผลเพิ่มเติมณจุดให้บริการ โดยวางหันหลังคู่กับหน้าจอของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และผู้รับบริการสามารถมองเห็นข้อมูลได้พร้อมกัน สาม ด้านการเผยแพร่ ให้นำวิดีโอนำเสนอผลการดำเนินงาน จี อี ซี ซี มาใช้เป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่นๆ ศึกษาและนำไปปรับใช้เป็นแนวทางต่อไป การดำเนินการตามข้อเสนอแนะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร ได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะของคณะผู้ตรวจประเมินแล้วดังนี้ หนึ่ง เรื่องการจัดให้มีจอเพิ่มเติมณจุดให้บริการ หน่วยงานได้ดำเนินการติดตั้งจอแสดงผลเพิ่มเติมณจุดให้บริการแล้วจำนวน สอง จุด เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ อย่างไรก็ตามยังขาดอุปกรณ์จอภาพสำหรับติดตั้งเพิ่มเติมอีกจำนวน สาม จุด เพื่อให้ครอบคลุมทุกจุดบริการ หน่วยงานจึงมีความประสงค์ขอความอนุเคราะห์จอภาพเพิ่มเติมจากสำนักงานสรรพากรภาค สิบ จำนวน สาม เครื่อง เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ครบถ้วนตามข้อเสนอแนะ สอง เรื่องการนำวิดีโอนำเสนอ จี อี ซี ซี มาเพื่อเป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่น หน่วยงานได้จัดทำวิดีโอนำเสนอผลการดำเนินงาน จี อี ซี ซี แล้ว และได้มีการเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร และช่องทาง YouTube ช่อง RDmukdahan สองศูนย์สองห้า เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยงานอื่นสามารถเข้าศึกษาและนำไปใช้ประโยชน์ได้ สาม เรื่องการจัดทำระบบบัตรคิวแบบ คิว อาร์ Code หน่วยงานอยู่ระหว่างรอการพัฒนาระบบคิวอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code จากส่วนเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานสรรพากรภาคสิบ เมื่อระบบดังกล่าวพัฒนาแล้วเสร็จ หน่วยงานจะดำเนินการนำมาใช้ในการให้บริการประชาชนในลำดับต่อไป สรุปผลการดำเนินงาน สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร ได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะของคณะผู้ตรวจประเมินในหลายส่วน แล้วเสร็จเป็นส่วนใหญ่ และอยู่ระหว่างการประสานเพื่อดำเนินการในส่วนที่เหลือตามลำดับ เพื่อให้หน่วยงานมีความพร้อมในการพัฒนาเป็นหน่วยงานต้นแบบ Smart Office ของกรมสรรพากรอย่างสมบูรณ์แบบ